ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการทดสอบ Diagnostic โดยใช้แผ่น Green Tile Test หรือแผ่นเขียวนะครับ หรือที่เรียกว่าแผ่น Green Tile นะครับ ในการทดสอบเราเลื่อนเมาส์ไปที่ตัวเซนเซอร์ แล้วก็ไปที่ตัว Diagnostic เลือกไปที่ Green Tile Test นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะในซอฟต์แวร์ก็จะแจ้งให้เราเอาตัว Black Card หรือแผ่นดำติดตั้งที่ตัว port plate นะครับ ที่ตัว port area view ที่หน้าเครื่องนะครับ เอาแผ่นดำติดตั้งเข้าไปครับ กดโอเค เครื่องก็จะแจ้งให้เราอีกครั้งนะครับ ว่าให้เอาแผ่นดำติดตั้งที่ตัวหน้า port section นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งแล้วกด next ไปครับ ที่เครื่องอ่านตัวแผ่นดำเสร็จเรียบร้อย เครื่องก็จะให้เราเปลี่ยนตัวแผ่นขาวใส่แทนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวแผ่นขาวใส่แทน เรา ผมเป็นแคมล็อกเอาไว้นะครับ next หลังจากที่อ่านแผ่นขาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องจะแจ้ง successfully เรียบร้อยนะครับ ก็คือกด finish ไป ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราตัวแผ่นเขียวนะครับ ติดตั้งที่ตัว หน้า port view นะครับ นี่คือแผ่นเขียวนะครับ แผ่นเขียวก็จะมีค่าประจำตัวแผ่นอยู่นะครับ ในกรณีที่ ยังไม่ได้ใส่ค่านะครับ ถ้าเป็นตัวที่เครื่องที่มาใหม่นะครับ เราต้องใส่ค่าตัวแผ่นเขียวนะครับ ก็คือตัวค่านี้ x y z นะครับ ต้องใส่ให้เครื่องจะแจ้งให้เราใส่ค่าก่อน อันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ติดตั้งแผ่นเขียวไว้ที่ตัวหน้าพอร์ต เมื่อเราติดตั้งแผ่นเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคครับ เครื่องจะทำการทดสอบ ค่าแผ่นเขียวประมาณ 5 ครั้งครับ เมื่อทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องก็จะแจ้งรายละเอียดขึ้นมาว่า ตัวค่าที่อ่านได้ทั้งหมดเนี่ยในการทดสอบ Diagnostic Green Tile Test นะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกด Yes เลยครับ เครื่องก็จะทำการ generate ตัว report มาเช่นกันตัว เหมือนกับ การทำ repeatability หรือการทดสอบด้วยแผ่นขาวนะครับ รายงานก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่รายงานว่า เราได้ทดสอบเมื่อไหร่ ใช้ซอฟต์แวร์เวอร์ชันอะไร ใช้กับเครื่องไหน serial number อะไรนะครับ โดยแผ่นเขียวตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ที่เราทดสอบก็คือค่าคือผ่าน ตัวนี้จะรายงาน wavelength ออกมาให้ ด้วยความถี่ที่ 5 นาโนเมตรนะครับ ด้วยเครื่องตัว uspro ตัวนี้ wavelength ในการที่ใช้งานนะครับ support ที่ตั้งแต่ 350 ถึง 1,050 นาโนเมตรนะครับ นี้เราก็ save เก็บไว้ เพื่อไว้ดูใน วันข้างหน้าถ้าเกิดว่าเวลาเราทดสอบใช้งานว่า ค่าของเครื่องในการทดสอบ diagnostic ทั้งสองอย่างเนี่ย เปลี่ยนหรือมันต่างจากของที่เคยใช้งานต่างจากที่วัดในครั้งก่อนเท่าไหร่